ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดยังเอาอยู่ ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งปี ตลาดหุ้นบ้านเราติดลบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แย่ที่สุดเป็นลำดับที่ สาม ในบรรดาตลาดหุ้นโลก ขณะที่ตลาดหลักๆของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน สหรัฐ ญี่ปุ่น เวียดนาม ผลตอบแทนทะยานสู่ลำดับต้นๆของโลก ปรากฏการณ์นี้คล้ายกับเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ ที่ตลาดหุ้นบ้านเราแทงสวนชาวบ้าน ตลาดโลกบวกกันกระจาย ขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเราติดลบลังท้ายตลาดโลก ทำให้ผลตอบแทนการลงทุนตลาดหุ้นไทยเฉลี่ย สิบ ปี รวมเงินปันผลจะอยู่ที่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ขณะที่ผลตอบแทนตลาดหุ้นโลกเฉลี่ย สิบ ปีอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการกระจายการลงทุนไปยังตลาดต่างประเทศที่เริ่มเป็นกระแสในช่วงเวลานี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการกระจายการลงทุนไม่ให้พอร์ตการลงทุนของท่านมีความเสี่ยงมากเกินไป เพราะถ้าหากเงินลงทุนส่วนใหญ่ของท่านจมอยู่ในดัชนีตลาดหุ้นไทยนับว่าเหนื่อยแน่นอนครับ เศรษฐกิจปากท้องการเงินการลงทุนกับช่อง MoneyFin